สวัสดีครับ พบกับ linerangers นะครับ วันนี้เราจะมาเข้าร่วมอีเวนต์กันนะครับ กิจกรรมครับ มาดูอีเวนต์ใหม่กันนะครับ อันนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนนะ2567ก็เป็นกระดานหมุนนะครับ นี่ครับ ป้ายเหลืองเราครับ มีโอกาสไปถึงไหม เดี๋ยว กระดานหมุนตรงนี้นะครับ มันสามารถได้กบ 8 ดาวเลยนะ แล้วก็รางวัลตัวนี้ เห็นรางวัลตรงนี้ไหมมันจะมีกบ 9 ดาวนะครับ แต่เราต้องเล่นให้ครบ 150 ครั้งอะ มองภาพออกไหมครับ 150 ครั้งนี้ก็แสดงว่ามันมีเวลา 34 วัน คือ mission ตรงนี้ อันนี้คือมันต้องเล่นครบทุกอันเลยนะ มองภาพออกไหม เนี่ยมันมี 1 2 3 4 5 มันได้วันละ 5 ไอ้โล่อันเนี้ยนะ เหรียญเนี่ย โล่ละ 5 เหรียญอ่ะ เหรียญหมุนเนี่ยนะ แสดงว่าวันละ 5 เหรียญ 150 ก็แสดงว่าสามารถ 15 ก็เราต้องเล่นทุกวันเกือบทุกวันน่ะ เข้าใจปะ ต้องเล่นให้ครบอะ mission ตรงเนี้ยถึงจะได้ 9 ดาวกบ 9 ดาวอะ มองภาพออกไหม แต่มันเคลียร์ stage หลัก เนี่ย stage 3 ครั้งเนี่ย เหมือนว่าจุติ 3 ครั้งด้วยเนี่ย คือมันเป็นไปได้ยากมากนะครับ ที่ป้ายเหลืองเราจะทำได้ แต่ว่าทำได้ไหมทำได้ แต่เวลขึ้นน่ะ จะขึ้นมาก มองภาพออกไหมเพราะว่า stage จุติเนี่ย 3 ครั้งเลยนะ ไม่ใช่ครั้งเดียวอะมองภาพออกไหมจุติตัวเนี้ยนะ ต้องเวล 90นะ ถึงจะเล่นได้ด่านเนี้ย เนี่ยจุติอันเนี้ย เอาตรงไหนวะ นี่ คือผมไม่เคยไปแตะมันเลยนะ เฮ้ยมันตัวละครผมเลยวะ เออ นั่นแหละ ก็คือแบบว่า ผมว่าผมไม่เอานะของภาพไหมครับทุกคน มันเวลมันจะขึ้นมาก มันเล่นตั้ง3 ครั้งอะแล้วก็ stage special stage อีก 3 ครั้งอีกเนี่ยครับ ตรงเนี้ยอีก 3 ครั้ง คือ แค่ครั้งเดียวผมยังไม่อยากเล่นเลยทุกคนเข้าใจไหม อันนี้มัน3 ครั้งอะตรงเนี้ย stage พิเศษตรงเนี้ย3 ครั้ง แล้วก็ stage หลักอีก 3 ครั้ง คือ เออ ผมไม่เชียร์ให้ทำนะ ส่วนตัวนะ แต่ว่าถ้าใครอยากทำก็ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าผมส่วนตัวแบบว่าเล่น เอาแค่ไหนแค่นั้นเถอะผมว่าเอาไหมคือแบบเนี่ยเล่น2 ครั้งคือเวลไม่ขึ้นคือ TPP 3 ครั้ง แล้วก็ guild raid 3 ครั้ง คือตรงเนี้ยครับ TPP คือ เข้าไปหน้าแรกอย่างนี้ก่อนนะ เราทำแค่2 เหรียญพอหมุนวันละ2 ครั้งก็พอแล้วมองภาพไหมก็คือว่าเนี่ย PVP ตรงนี้ ตีไปเลย3 ครั้งแพ้ชนะก็ช่างเนี่ยตีไปเลยอย่างนี้นะ ทำให้ดูสมมติว่าเฮ้ย ไม่มีเวลาว่ะอย่างเงี้ยอ่ะไม่มีเวลา เข้าไปปุ๊บใช่ไหมตีแค่3 ครั้งแค่3 ครั้ง นี่อย่างนี้ กดยอมแพ้เลยก็ได้เริ่มใหม่เลยเห็นไหมเนี่ยก็คืออันนี้ก็นับครั้งไปละ เขาไม่ได้บอกว่าให้ชนะนี่ถูกต้องไหมเออ แล้วก็3ครั้งนะ แล้วก็ต่อไปก็กิว ถ้าใครเข้ากิวไม่เป็นนะ อันนี้กิวผมนะครับ พิมพ์คำว่า J แล้วก็ FIN นะ พิมพ์ใหญ่เหลืออยู่5คน ถ้าใคร add มาก็ผมก็จะรับแหละ แต่ว่าไม่ค่อยเก่งหรอกมีแต่ป้ายเหลืองมากสมัคร ไปนี่นะ ไปที่กิว แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมกิว raid ตรงนี้ตี3ครั้ง วันหนึ่งเขาจะตีให้3ครั้งอยู่แล้วครับ เราทำไปเลยมันได้เพชรม่วงฟรีด้วย แต่ว่าผมทำไปแล้ว เนี่ย0เห็นไหมจำนวนที่ใช้วันนี้0ละ ปกติมันมี3ใช่ไหม มันจะได้เพชรม่วงฟรีอีก คือผมใช้ให้ทำ2อันนี้นะครับ ส่วนอันที่เหลือผมสำหรับป้ายเหลืองผมไม่แนะนำให้ทำนะ ส่วนตัวนะ ถ้าใครจะทำก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าใครจะขึ้นเนี่ย ผม9ดาวแค่ตัวเดียวแม่งมัน ไม่คุ้มนะผมว่า แต่อันนี้มีกบชมพูด้วยนะ แต่ถ้าเราตีวันละ2ครั้ง มันมี30วันนะ ผมเอา30แล้วกันเผื่อวันไหนเราพลาด ค่า35วัน อ่ะ30วันนะ ตีไป30วัน 32ไป6 60 60ก็จะถึงประมาณนี้ กบแดงตัวนี้ ถ้าใครตีทุกวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ก็จะได้เนี่ย คิดตันระดับสูงอีก เห็นภาพไหมครับ เนี่ยถึงนี้ ไม่รู้กิจกรรมเขาจะแจกอะไรเพิ่มไหมนะ แต่ผมว่า60อ่ะยืนพื้นนะ ถึงตรงนี้ เนี่ยได้ตั๋วกาชา5เนี่ย ก็เราก็ได้หมุนตัวนี้อีก กบฟ้ากบตั๋วกาชาฟรีอีก หรือไม่ก็คุณก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บให้มากที่สุดใช่ไหมวันสุดท้ายคุณก็ไปเปิดวันเดียวเลยหมุนตัวเนี้ย หมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยสมมตินะ มันมีเหรียญเยอะ เก็บไปเรื่อยยังไม่ต้องทำทุกวันก็ได้ ทีเนี้ยเป็นรอบคอลลาโบหน้า แล้วก็ หมุนไปเลย แต่ว่าผมหมุนทุกวันแล้วผมอะใจร้อน <laughs> เอาลงประมาณนี้ หรือว่าใครเก็บสะสมไปเลยก็ได้นะ เหมือนบางคนมันมีอีกแบบว่าของรอบที่แล้วเหมือนอะไรไม่รู้ แล้วแบบว่า มันไม่ได้ใช้อ่ะ เหมือนมันขึ้นให้ด้วยนะ ผมก็งงเหมือนกันมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> เนี่ย รอบที่แล้วใครไม่ได้หมุนเนี่ย คือมันหมดกิจกรรมไปก่อนใช่ไหม มันมีแบบ20-30อันเนี่ย มัน มีอย่างนี้ด้วยเหรอ หรือว่าผมจะเก็บดองไว้ดี ของพระเอาไหมครับ แบบเกมเขาไม่ reset ใหม่ไหม หรือว่ายังไง ผมไม่เข้าใจนะ อันนี้ผมก็งงเหมือนกัน เวล50ขึ้นไปนะ อีเวนต์นะ เงื่อนไขการเข้าร่วมเวล50ขึ้นไปนะครับ เวล50ขึ้นไป แต่ TPP นี่มันเวลเท่าไหร่ขึ้นไปวะ ไม่รู้นะ ลืมแล้ว TPP นะ ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนี้ ส่วนเวล3เราไม่ได้นะครับ ฐาน5ก็ประมาณนี้ครับ เราก็ ถือซะว่าเป็นของฟรีแล้วกันเนาะ อันนี้ยังงงอยู่นะว่ามันสามารถสะสมได้เลยหรือเปล่าเนี่ย แบบว่ามันจะมีบางคนแบบว่าเล่นถึงรางวัล25แล้วอะ ผมเห็นนะ ถึงตรงไหนอะ นี่ 20 กว่า แสดงว่าเขาไม่ reset ใหม่เหรอ หรือเป็นยังไง ใครมีความรู้เรื่องนี้นะ เม้นบอกด้วยนะครับ อันนี้ส่วนตัวไม่รู้จริงๆนะ ผมจะได้ดองไว้ ป้ายเหลืองอะ มันดองคือเอาไว้รอบต่อไปไง เข้าใจปะ ไม่ใช่ มันยังไม่ใช้ตอนนี้ก็คือว่าเก็บ เก็บไว้ถึงนี้ใช่ไหมเออเรามี60เหรียญใช่ไหมสมมติว่าเราเก็บไว้ตั้งแต่วันนี้ ถ้ามันยังไม่ reset ใหม่นะผมจะเก็บไว้แบบว่ารอบต่อไปผมก็รอเปิดแบบถึงให้ครบ9ดาวเข้าใจปะ คือป้ายเหลืองเราเล่น stage พวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย เนี่ย อีเวนต์นะกระดานหมุนตรงเนี้ย เนี่ย stage หลักผมไม่ดีอยู่แล้วครับวันสามครั้งอะเออของพาวไหม เนี่ย อันนี้ผมไม่เล่นอยู่แล้วนะป้ายเหลืองไม่ถึงนะครับ นอกจากว่าคุณจะสะสม อันนี้ไม่ฟันธงนะครับ ผมกลัวคุณเสียประโยชน์ว่ะ อันนี้ไปศึกษามาอีกดีนะ ผมไม่รู้ความรู้เรื่องเหรียญกระดานหมุนตรงเนี้ย โดยจะสามารถใช้เฉพาะช่วงอีเวนต์เท่านั้น จะหายไปหลังอีเวนต์สิ้นสุดนะ เออ มันจะหายไปนะครับทุกคนแสดงว่ามันสะสมไม่ได้เข้าใจปะ เฮ้ย ผมเอาไปเห็นของใครวะทำเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย มันจะหายไปในอีเวนต์สิ้นสุด แสดงว่ามันดองไม่ได้นะครับ ทุกคน มันต้องใช้ใช่ไหม เราเข้าใจตรงกันใช่ไหม เนี่ย ก็ประมาณนี้ สุดๆก็คือรางวัลเราได้แค่ประมาณถึง60นี่ครับ กบแดงตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเราเล่นไปทุกวันเราก็ได้เนี่ย เราได้สุ่มพวกนี้ไปในตัวนะ เราไม่ใช่ว่าจะมองอย่างนี้อย่างเดียวนะ เข้าใจไหม เออ เราได้พวกเนี้ยทุกวันนะ เออ อาจจะได้กบแดงอีก อาจจะได้ เพชรม่วงอีก อาจจะได้กบไอ้เกตัวกาชาก็ได้ กบฟ้าใช่ไหม ผมว่าอย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัวแหละกบฟ้า เล่นวันละสอง ภารกิจพอครับ นี่ ทีนี้เราเล่นภารกิจตัวนี้ใช่ไหม เราก็มาดูภารกิจรายวันด้วย TPP มันก็ได้ตรงนี้อยู่แล้ว เนี่ย PP ใช่ไหม แล้วเวลไม่ขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็กิวผมก็ตีทุกวันอยู่แล้วกิวอะ เออ อันนี้เราก็สะสมไปครับ ผมไม่ทำหมดนะ เดี๋ยว ผมไม่ทำหมดนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่นะส่วนตัวนะ ใครจะทำก็แล้วแต่นะ เออ รอบกิจกรรมแบบนี้ไม่ทำครับ โอเคครับ ทีนี้ อันนี้จบนะ กิจกรรมวันนี้จบนะครับ คือถือว่าเป็นเข้าใจกันนะ <laughs> ให้ไปพิจารณาเอานะ ส่วนตัวผมไม่เล่นนะ ผมเล่นแค่นี้ โอเค ต่อไปก็ กาชาครับ วันนี้มันมีเกียร์แบบว่าสวยๆอยู่นะ เนี่ย เกียร์ช่องกลางใช่ไหม เนี่ย แหวนครบรอบ10ปีครับ ลดแร่ครับ อัตราการหลบ skill ต้าน skill ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมให้ประมาณ8เต็ม10เลยนะ8เต็ม10ใครจะเปิดก็เปิดนะ แต่ส่วนตัวยังไม่เอาครับ ID ผมมัน ID นี้เน้นกบ <laughs> ไม่รู้จะดองมาทำไมไม่รู้ ID เนี้ย คือมันยังไง เกียร์ผมมันไม่สวยไง เออ เน้นกบ ID นี้เน้นกบ เนี่ยเน้นกบแบบเนี้ยเรียวนาดเนี่ย คือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีเก้าดาวหกตัวแล้วครับ คือแบบว่า เดี๋ยววันศุกร์ผมน่าจะขึ้นไมกี้ละมั้ง ผมว่าจะไม่ทำพีร้อยแล้ว น่าจะขึ้นไมกี้ตัวเนี้ย เนี่ยขึ้นตัวเนี้ยครับ เป็นเก้าดาว เอ้ย ขึ้นเลยก็ได้นะจริงๆอะ ก็คือเราสามารถขึ้นได้เลยนะ ปัก เห็นไหม ความสามารถ เฮ้ย ความสามารถไม่ดีนะ เฮ้ย ดีไหมวะ ก็ประมาณนี้ครับ ขึ้นไม่กี่ไม่กี่ <laughs> ไม่กี่เก้าดาว โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันศุกร์นะ วันนี้วันพฤหัสเนาะ เดี๋ยววันศุกร์หรือว่าวันนี้4 ทุ่มก็ได้ มันจะเป็นวันศุกร์ผสม ranger สองเท่า ผมก็จะมาอัพให้เป็น180ครับ เป็น9ดาว max นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูความสามารถก่อน ความสามารถนี้ต้องเฮือกสุดท้ายหรือเปล่าถึงจะดีเนาะ เออไม่เป็นไรดีไม่ดีไม่ได้ซีเรียสหรอก อันนี้ก็โอเคอยู่มั้ง โอเคพีชีพเฮ้ย อันนี้ก็ดีเหมือนกัน หนึ่งตัวเฮือกสุดท้ายเป็นไงวะ เออ อันนี้ก็โอเคพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเป็น9ดาว max พรุ่งนี้นะครับ นี่กระดานหมุนเนาะเคลียร์เนาะย้ำรอบที่3 <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ กิจกรรมเนาะ กิจกรรมตรงนี้เราเล่นวันละประมาณ3ครั้งพอส่วนตัวนะ เออ รายสัปดาห์ตัวนี้ เราพยายามตี guild raid เฮ้ย เราตีวันละ3ครั้งอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะได้อีก200ฟรี guild war เราก็ต้องตีนะ อาทิตย์หนึ่งเราตีได้2ครั้งอยู่แล้ว 2-3ครั้งอยู่แล้ว แต่ว่า ถึงอยู่แล้วแหละ เนี่ย มันจะเก็บตรงนี้ได้ด้วยนะ แบบวิวไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ login ครบไปแล้วเนาะ ได้ไปแล้ว รายสัปดาห์นะ มันก็จะ reset ใหม่ทุกสัปดาห์ นี้มีกิจกรรมแค่20วันนะ อันนี้ไม่ซีเรียสครับ ไม่ซีเรียส โอเค ประมาณนี้กิจกรรมนะครับ เสียดายมัน ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับเวลฐาน5นะ เวลฐาน5จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ โอเคครับกำลัง login เข้าอีก ID หนึ่งนะครับ เป็นเวลฐาน5นะครับ โอเค ความสามารถใหม่บ้านละหำเฮ้ยผมได้ตัวนี้ด้วยนะ เปิดเป็น10 ID นะ ไม่ได้เปิดหรอกก็คือแบบว่าเราเปิดกาชาเนี่ย มันได้ ID นี้เว้ย <laughs> เออ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ ยังไม่ได้ดู spoil เลย เออเนี่ย TPP อะไรไม่ได้ฐาน5ฐาน5ไม่มีกิจกรรมอันนี้นะ ต้องเวลแหละ50ขึ้นนะครับ เออ เราไม่ต้องดันครับ ดองไว้ เออ ของเราก็ต้อง นี่ส่งค่า F นี่รับ ส่งผมส่งไปแล้วแหละวันเนี้ย เราก็ไปเปิดกาชานะ เอาค่า F อะไปเปิดกาชา ก็เล่นเหมือนเดิมครับ ฐาน5เรา ฐาน5คือเวล3นะ ต้องสวย ต้องเวล3นะครับ เออ เนี่ย เปิดกาชาตรงเนี้ย อันนี้ เปิดได้ครั้งหนึ่ง ผมจะเหลือไว้สัก1,000ทุกครั้งนะ บางครั้งผมไม่มีเวลาเนี่ย เฮ้ย อันนี้ดี ไม่มีเวลาเงี้ย ผมก็มาเปิดอันเนี้ย2ครั้งพอวันหนึ่ง นี่ รูบี้เก็บไปแล้วนะ รูบี้หาจากไหนฐาน5นี่ครับ มานี่เลยครับ ไปที่ทีม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะผสมอยู่นะ ผสมเล่นไป นี่ แล้วก็จัดเรียง แล้วก็ระดับนะ คุณเห็นอะไรไหมเนี่ย ลิงคัทเนี่ย มันมี4ใช่ไหม ถ้าเรายัดอันเนี้ยไปเป็น5มันก็เป็นแม็กนะ คอยดูนะ เฮ้ย ใช่ไหมวะ ปึ๊บ เนี่ยเราพยายามทำให้มัน max อะที่จริงต้องผสมมัน2เท่านะอันนี้ทำให้ดูเฉยเห็นไหมเต็มทับ50แล้วลิงอะ เนี่ย เห็นไหม max แล้วคือเราก็เอาตัวที่ max อะ เวล2ตัวที่ max มาผสมกับมัน อย่างนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำประมาณนี้นี่ เราจะได้ ruby ฟรีอีก5 ruby นะครับ ในตัวที่ max เราเลื่อนหาเรื่อยๆครับมันจะมีตัวที่ max อยู่แล้วแหละ เห็นไหมแบบเนี้ย มันได้ ruby ไปแล้ว เข้าใจปะเราก็มาใส่ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นค่าเป็น2เท่ามันจะเต็ม50เลยเนี่ยเต็ม50อย่างเงี้ยมันจะเป็นมงกุฎอย่างเงี้ยมันก็เก็บ ruby ฟรีได้เข้าใจปะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่ก็เก็บ ruby ฟรี ruby ฟรีครับอันนี้วิธีหา ruby นะ ruby มาเก็บตรงที่สะสมนะครับ เนี่ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยเราก็เช็คอิน login ไปเรื่อยๆครับส่งค่า F ไปทุกวันครับ ฐาน5เอาไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้มันเล่นเกมไม่ได้นะเอาไว้แบบส่งค่า F แล้วก็เช็คอินเนี่ยเก็บ ruby ตรงนี้นะรับทั้งหมดเลย แล้วก็ เช็คอินแล้วก็เอากบฟรีครับกบฟรีตรงนี้ครับ ข่าวสาร แล้วก็ login เนี่ยเห็นไหมเรา login เราได้กิจกรรมอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ได้กบฟ้าฟรี1ตัวกบแดง1ตัว กาชาเห็นไหมเราก็ไปเปิด นี่แล้วก็ เห็นไหมมันได้กบฟ้ากบแดงกบชมพูแล้วแหละจะสีอะไรก็ได้ผมมองเป็นสีเฮ้ยกบชมพูแล้วกันเนาะสีแดงจะเป็นอย่างนี้ บางคนก็ว่ากบม่วงนะผมมองเป็นสีชมพูมันออกม่วงๆนั่นแหละ <laughs> ชมพูออกเข้มๆอ่ะ แล้วก็ เราสามารถเก็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ มันจะมีกิจกรรมแบบว่ามันขึ้นล่างอันนี้ไม่ได้วะต้องเป็นตัวอันต้าจะได้เห็น ตัวอันต้าอย่างเงี้ยนะเห็นไหมกบ9ดาวผมมี1 2 3 4ถ้าเป็น hyper แล้วก็ขึ้น9ดาวได้นะมันขึ้น9ดาวยากนะเพราะว่ามันต้องรอกิจกรรม 10.5 มันแลกรางวัลได้ ตัวไหนนะมันขึ้น9ดาวมันจะได้เช็คของได้เนี่ย ตอนเนี้ยนะ เนี่ยเราสามารถเห็นไหมมันสามารถหาพวกเนี้ยได้กิจกรรมแบบว่า 10.5 เนี่ยฐาน5มันทำได้นะครับ แต่เราก็ขาดธาตุไฟอะไรอยู่ดีใช่ไหม เนี่ยมันครบแล้วมันเหลือนิดเดียวถ้าเราขึ้นปุ๊บใช่ไหม เนี่ยเราสามารถขึ้นเป็น9ดาวแม็กได้นะเนี่ยค่านี้เก็บตรงนี้ได้นะต้องรอกิจกรรม11ปีนะมันไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคือยากนะที่ขึ้น9ดาวเวล3นะ สามารถเขาจะเติมกันแต่ค่าเติมมันจะไม่ใช่เวล3ไงเข้าใจปะ1 2 3 4นะสามารถแม็กได้1ตัวเลยนะ ก็ประมาณนี้ อันนี้สามารถสลับได้นะครับเอากบแดงไปยัด เนี่ย อันนี้ยัดครบแล้วแต่ว่าต้องให้เลยตัวหนึ่งนะ เนี่ย ผสมเงี้ยแล้วก็เอากบสีแดงไปยัดเนี่ยยัดอย่างเงี้ย ยัดใส่ยัดใส่ให้มันเป็น5 6ใช่ไหมมีอะไรอ่ะแล้วก็เช็คอินไปครับเนี่ยมันก็ได้6ตัวใช่ไหมอันนี้กรณีเราจะทำแบบขึ้นเป็น hyper นะเห็นไหม เนี่ย ตัวจุตินี้ก็กิจกรรม 10.5 เมื่อกี้เนี่ย เออ ใครไม่แลกนี่พลาดเลยนะ ผมพูดตรง เนี่ย เป็น hyper ใช่ไหม ทีนี้เราก็ไปเก็บกบชมพูมันมีอยู่แล้วแหละ กบชมพูเข้าใจปะ กบชมพูก็นี้แล้วก็มาเช็คว่าเราครบ 20 ตัวไหมอะไรมาเนี่ย เนี่ย อันนี้มี 16 ตัวละใช่ไหมถ้าเราเก็บกบแดงเก็บอะไรไปอะก็ได้ แล้วก็เอา ruby เนี่ยไปเปิดตรงนี้ กาชา ตรงนี้ 200 เปิดมันก็จะมีกบแดงกบชมพูกบฟ้าลุ้นกบ 9 ดาวได้ด้วยเอาค่ะไหมครับ ก็ประมาณนี้ทำวนไปอย่างเงี้ยครับ ถ้าคำจะทำใครจะทำ9ดาว max นะ แต่อันนี้ของยังไม่ครบน่าจะได้แค่ hyper อันเนี้ยทำเป็น hyper ก็ได้อย่างเงี้ยผสม hyper เราต้องเป็นร่างสูงสุดก่อนใช่ไหม เนี่ยเอากบสีแดงยัดเข้าไปให้มันเลยหนึ่งตัวอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับเล่นฐานห้าไม่มีอะไรครับ สะสมไปครับเป็น เล่นข้ามเวลาแล้วกันเนาะ มันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ อันนี้ได้เยอะแล้วนะ อันนี้ได้27ตัวแล้วสามารถ max ได้แต่มันเปิดกาชาไม่ได้แบบ collabo ที่เป็นร่าง ultra ต้องพาไหม <laughs> อันต้าร่างสีฟ้านะมันเป็นร่างธรรมดาอย่างเงี้ย คือมันจะขึ้น ultra ไม่ได้นะคนคือแบบ อุปกรณ์มันไม่สามารถหาได้อย่างเงี้ย เออ เนี่ย พวกหนึ่งดาวเนี่ยมันหาไม่ได้ เนี่ยสองดาวเนี่ย โอเค ช่างมันเถอะ มันไม่ค่อยมีอันนี้อะไร ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ ใครที่มีเทคนิคอะไรก็เม้นมาบอกได้นะครับ ว่ายังไงหาวิธีหายังไงครับ เพราะว่าผมเข้าใจประมาณนี้ <laughs> โอเค ผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับ